จังหวัดสงขลาเองก็ได้มีการวางซี่แนวทางนะคะในการรับมือสถานการณ์อุทกภัยหลังจากมีฝนตกเข้ามาต่อเนื่องแล้วก็ย้ำทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดพร้อมกับรับสถานการณ์อุทกภัยที่อาจจะเกิดขึ้นอีกระลอกค่ะ โดยนายชนนรินทร์เกิดสมผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาค่ะและว่าเนี่ยมีการประชุมศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดสงขลาเพื่อจะติดตามสถานการณ์อุทกภัยวาตภัยแล้วก็ดินถล่มในพื้นที่สิบหกอำเภอหลังเกิดฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องก็ส่งผลให้หลายพื้นที่นั้นมีน้ำท่วมโดยในพื้นที่อำเภอเมืองสงขลาค่ะเขาบอกว่ามีพื้นที่ที่น่าเป็นห่วงนะซ่าหน่วยมีสามตำบล
อืม
ก็คือมีตำบลผาวงค่ะแล้วก็หมู่สองตำบลผาวงที่บริเวณแยกน้ำกระจายที่มีน้ำท่วมสูงแล้วก็มีการระบายน้ำล่าช้าโดยมีการแจกซอบทรายแล้วก็เตรียมกำลังพลจากกองพันปืนใหญ่ที่ห้าแล้วก็ทัพเรือภาคที่สองช่วยเหลือในกรณีฉุกเฉินในการอำนวยความสะดวกย้ายสิ่งของจำเป็นขึ้นที่สูงส่วนอำเภออื่นๆค่ะมีการเฝ้าระวังแล้วก็จัดเตรียมแผนอพยพประชาชนล่วงหน้าบางพื้นที่ได้อพยพประชาชนไปยังที่ว่าการอำเภอแล้วก็บางส่วนเนี่ยขอไปอยู่ที่บ้านญาติแล้วด้วย
ค่ะ อืม
ทางนี้ในบางอำเภอมีการเตรียมสิ่งของจำเป็นแล้วก็เครื่องนอนไว้สำหรับรองรับพี่น้องประชาชนด้วยค่ะ
ทางนี้ค่ะผู้ว่าสงขลาเขาก็กำหนดแนวทางเส้นแนวทางสำหรับการเตรียมรับมือสถานการณ์อุทกภัยประกอบด้วยหนึ่งให้อำเภอจัดทำรายงานสถานการณ์แบบวันเพจเพื่อสรุปภาพรวมสถานการณ์น้ำสองทำแผนการบริการตอบโต้ในการอพยพคนว่ามีจำนวนเท่าไรแยกเป็นชายกี่คนหญิงกี่คนแล้วก็ในส่วนของกระสอบทรายแล้วก็อาหารค่ะให้ดำเนินการรายงานผลการอุปโภคบริโภคโดยละเอียดสามเรื่องของการสถาปนาเส้นทางคมนาคมทางส่งแขวงให้สรุปข้อมูลว่ามีการตอบโต้ผันผือแล้วก็รายงานไปยังสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดค่ะเพื่อสร้างการรับรู้ให้ประชาชนได้รับทราบเซจัดทำแผนทางแบบเอกสารร่วมแมนนวลนี่นะและก็แบบมีเดียค่ะเพื่อรองรับทุกสถานการณ์พร้อมเน้นย้ำนะว่าให้ทุกหน่วยงานค่ะปฏิบัติหน้าที่อย่างรัดกุมเพื่อดูแลความปลอดภัยของประชาชนแล้วก็เตรียมพร้อมรับมือฝนละลอกไม้ที่จะเกิดขึ้นในช่วงนี้นั่นเองค่ะ
ก็เป็นซีแนวทางของจังหวัดสงขลานะคะในการรับมือกับสถานการณ์อุทกภัยค่ะหลังจากมีฝนเข้ามาอย่างต่อเนื่องตอนนี้คือ
ใช่ค่ะ
ย้ำทุกหน่วยงานเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนหรือว่าภาคีเครือข่ายเตรียมความพร้อมในการติดตามสถานการณ์แล้วก็รับมือในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่อย่างเต็มกำลังด้วย
อืม ถูกต้อง อย่างที่เราเห็นตอนแรกเนี่ยอุตุนิยมวิทยาเขาออกมาประกาศใช่ไหมว่าจะมีฝนเทียบวันที่ยี่สิบหก
อืม ใช
หลัง่จากนั้นก็มีฉบับไหมออกมาประกาศว่าจะยาวถึงวันที่สามสิบ
มัน
เวเวมาแล้วนะวะอียาวไปแล้วเพราะฉะนั้นช่วงนี้
อาจจะถึงต้นเดือนหน้าแต่ว่าถึงต้นเดือนหน้าช่วงวันที่สี่เนี่ยอาจจะฝนลดลง
ถูกต้องช่วงนี้ต้องติดตาม ค่ะ
อ่านะก็ถือเป็นข่าวดีแต่ก็ต้องรอติดตามนะเพราะว่าลมสภาพมรสุมเนี่ยเราเอาแนวนอนไม่ได้
มันแหละพี่โอ